เรื่องราวของนักเขียนตกอับที่สมัครมารับจ้างดูแลคนพิการที่โคตรจะกวนโอยปากคอร้อร้ายเป็นที่หนึ่งซึ่งการได้มาดูแลหนุ่มคนนี้มันกลับทำให้เขาเนี่ยได้รู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยทุกคนล้วนผ่านความยากลำบากแถมทั้งคู่เนี่ยยังช่วยเติมเต็มกันและกันจนเกิดเป็นความผูกพันที่ไม่รู้ลืมในภาพยนตร์เรื่อง The Fundamentals of Caring บทเรียนพื้นฐานของการใส่ใจ แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับเบนที่ได้มาสมัครอบรมเป็นพี่เลี้ยงคนพิการหลังได้ใบวิชาชีพมาเขานั้นก็ได้มาสัมภาษณ์งานกับครอบครัวเอลซ่าที่เธอนั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและเพิ่งย้ายมาจากประเทศอังกฤษซึ่งเธอนั้นก็เริ่มสัมภาษณ์ให้เบนเนี่ยเล่าประสบการณ์ทำงานแต่เขาที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนั้นก็บอกตรงๆและพอเธอถามว่าเขาเนี่ยมีลูกหรือเปล่าเขานั้นก็ตอบว่าไม่มีมันก็ยิ่งทำให้เธอนั้นอยากจะปฏิเสธเขาไปทันทีแต่ในตอนนั้นเทเวอร์ลูกชายของเธอเขานั้นก็นั่งวีลแชร์ออกมาโวยวายไม่ได้สติเบนที่ตกใจนั้นก็เอ๋อไปเลยแต่ที่ไหนได้เขานั้นก็แค่ลองเชิงเบนเท่านั้นแถมไอ้หนุ่มนี่เนี่ยยังติดตลกเล่นมุก5 บาท 10 บาทก่อนจะถามว่าเบนเนี่ยจะล้างก้นเขายังไงเบนที่เห็นว่าเขากล้าถามเนี่ยก็กล้าตอบบอกว่าจะล้างด้วยวิธีที่ไม่มีทางให้เขาเนี่ยขี้คาดากแน่นอนเท่านั้นแหละเทเวอร์ที่ได้ยินฝีปากเขาก็ต้องลงไปรับเบนเป็นพี่เลี้ยงทันที เย็นวันนั้นเบนนั้นก็มาตามนัดของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยเป็นภรรยาเก่าที่นัดมาทวงใบหย่าจากเขานั่นเองซึ่งเบนที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็เฉยฉายไปเรื่อยแถมยังปล่อยให้เธอเนี่ยหย่ามา3 ปีแล้วและเขานั้นก็บอกเธออย่างเศร้าว่าเขาเนี่ยยังทำใจไม่ได้ไม่พร้อมที่จะเซ็นใบหย่าตอนนี้ ต่อมาในการทำงานวันแรกเอลซ่านั้นก็บอกวิธีดูแลลูกชายโดยบอกว่าเทเวอร์เนี่ยมีกิจวัตรเดิมๆทุกวันดูทีวีกินวาฟเฟิลและออกไปข้างนอกแค่วันพฤหัสเท่านั้น หลังจากแม่ออกไปทำงานเทเวอร์นั้นก็เริ่มซาพูดจาทะลึ่งตึงตังอยากจะแอ้มพิธีกรสาวสวยเบนที่ได้ยินนั้นก็งงจะไปแอ้มเขายังไงและเทเวอร์นั้นก็เอาแผนที่ท่องเที่ยวมาให้ดูบอกว่าเขาเนี่ยจะไปดูวัวยักษ์และหลุมที่ลึกที่สุดในโลกแต่ก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันมากเทเวอร์นั้นก็ปวดอึซึ่งเบนนั้นก็ทุลักทุเลเริ่มงานวันแรกเนี่ยก็โดนของดีเขาแล้ว จนวันต่อมาเขานั้นก็เริ่มชินทำนู่นทำนี่อย่างกระฉับกระเฉงส่วนเทเวอร์นั้นก็ชอบปั่นบางวันนั้นก็แกล้งอาหารติดคอทำเอาเบนที่เชื่อเนี่ยก็หัวเสียไปเลยและยิ่งหลายสัปดาห์เขานั้นก็เริ่มไม่เชื่อแถมยังแอบเบื่อที่ชีวิตของเทเวอร์เนี่ยมันวนลูปซ้ำๆเดิมๆทุกวันจนเขานั้นก็ลองถามดูว่าถ้าเทเวอร์เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้ป่วยสิ่งแรกที่อยากทำมากที่สุดเนี่ยคืออะไรซึ่งเทเวอร์เนี่ยก็ตอบแบบไม่คิดว่าเขาเนี่ยอยากลองยืนฉี่เหมือนคนอื่นดูสักครั้งส่วนเทเวอร์เนี่ยก็ถามถึงอาชีพเบนก่อนหน้านี้ซึ่งพอรู้ว่าเขาเนี่ยเคยเป็นนักเขียนเทเวอร์นั้นก็เลยเสนอให้เบนเนี่ยเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปเขียนดูแล้วอย่าลืมเติมคำว่าเทเวอร์ทั้งหล่อทั้งเจ๋งจนเบนนั้นก็ขำที่หนูนี่เนี่ยมันโคตรหลงตัวเอง หลายวันต่อมาเบนที่เลิกงานมาเนี่ยก็เห็นคนมาดักรอเพื่อที่จะเอาใบหย่ามาให้เขาเซ็นแต่เขาที่ยังทำใจไม่ได้ก็รีบขับรถหนีไป และพอมาทำงานเขานั้นก็ได้เห็นจดหมายที่ส่งมาถึงเทเวอร์แต่หนุ่มนี่เนี่ยก็เลือกที่จะไม่เปิดเอาไปเก็บรวมไว้กับซองอื่นๆและเบนที่อยากรู้เนี่ยก็ลองถามดูจนเทเวอร์นั้นก็เล่าว่าจดหมายพวกนี้เนี่ยเป็นของพ่อที่ทิ้งเขาไปตั้งแต่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้อลีบแต่เขาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะเปิดอ่านจดหมายน้ำเน่าพวกนี้เลยแต่เบนที่ไม่จบนั้นก็อยากรู้ไปหมดแนะนำให้เขาเนี่ยลองเปิดอ่านมันดูเผื่อพ่อเนี่ยจะสำนึกผิดแล้วก็ได้ซึ่งเทเวอร์ที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็โกรธเลยบอกว่าคนเป็นพ่อเนี่ยควรจะเลี้ยงดูและปกป้องลูกไม่ใช่มาเห็นแก่ตัวทิ้งกันไปก่อนจะปิดท้ายยังเจ็บแสบบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีลูกแล้วจะไปรู้อะไรถามเอาเบนที่ได้ยินนั้นก็นิ่งไปเลย วันต่อมาเอลซ่านั้นก็มาคุยกับเบนตรงๆบอกว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องที่ภรรยาของเขาเนี่ยฟ้องหย่าและรู้เรื่องลูกชายของเขาหมดแล้วเขาที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็รีบถามว่าเทเวอร์เนี่ยรู้เรื่องนี้ด้วยไหมซึ่งพอเอลซ่าบอกว่าลูกเธอเนี่ยรู้ทุกอย่างเขานั้นก็โกรธเลือดขึ้นหน้าเข้าไปต่อว่าเทเวอร์ที่รู้อยู่แก่ใจว่าเขาเนี่ยมีลูกยังจะกล้ามาพูดว่าเขาเนี่ยไม่มีลูกจะไปรู้อะไรซึ่งเขาที่โกรธมากเนี่ยก็ใส่เต็มบอกว่าชีวิตของเทเวอร์เนี่ยโคตรห่วยแตกวันๆก็ได้แต่ดูโลกกว้างผ่านในทีวีแถมแค่จะอ่านจดหมายพ่อเนี่ยยังปอดแหกมีหน้ามาปากดีใส่คนอื่นอย่างนี้เทเวอร์ที่ฟังจบข่าวนั้นก็เงียบกริบ เช้าวันต่อมาเอลซ่าที่รู้เรื่องเนี่ยก็เรียกเบนไปคุยซึ่งเขาเนี่ยก็คิดว่าเธอเนี่ยจะเรียกไปบ่นเรื่องที่เขาเนี่ยด่าเทเวอร์เธอกลับบ่นเรื่องที่จะชวนเทเวอร์เนี่ยไปเที่ยวไม่นานเทเวอร์นั้นก็ออกมาอธิบายว่าเขาเนี่ยอยากจะออกไปดูโลกกว้างจนเบนนั้นก็คิดว่าที่เทเวอร์เนี่ยอยากไปเที่ยวคงเพราะที่เขาเนี่ยด่าไปเมื่อวานแน่ๆเขาเนี่ยเลยจัดการช่วยขอกับเอลซ่าบอกว่าเขาเนี่ยจะดูแลเทเวอร์เป็นอย่างดีจนหลายวันต่อมาเอลซ่านั้นก็ใจอ่อนยอมให้ลูกไปออกทริปแต่พอจะเอาเข้าจริงเนี่ยเทเวอร์นั้นกลับกลัวขึ้นมาซะงั้นนั่งตัวเกร็งทั้งทางระแวงไปหมดแถมจะกินอะไรเนี่ยก็ไม่กล้าสักอย่างจนเบนนั้นก็เอาคืนบ้างกินยั่วเขาอย่างอร่อยอร่อยเลยและเวลาแวะปั๊มเบนนั้นก็พยายามประคองให้เขาเนี่ยยืนฉี่ให้ได้แต่ว่ามันเนี่ยก็ทุลักทุเลเหลือเธอยิ่งกว่าเดิม หลังจากเดินทางมาได้สักพักเขานั้นก็แวะเติมน้ำมันและเทเวอร์นั้นก็หันไปเห็นสาวเท่คนหนึ่งจนเขานั้นก็มองเธอตาไม่กระพริบส่วนเธอคนนี้นั้นก็ทักว่าเธอเนี่ยชอบรองเท้าของเขาแต่เทเวอร์นั้นกลับตอบไปสั้นๆว่าห้างคำเดียวก่อนจะรีบใส่วีลแชร์ออกไปซึ่งพอเบนได้ยินเขาตอบสาวอย่างนั้นเนี่ยก็จัดการล้อทั้งทางคนอะไรตอบสาวว่าห้างคำเดียวเทเวอร์เนี่ยเลยอธิบายว่าที่เขาตอบสั้นแค่นั้นเนี่ยเพราะรู้ดีว่าไม่มีสาวคนไหนเนี่ยอยากคุยกับชายนั่งวีลแชร์แต่เบนที่ไม่คิดอย่างนั้นเนี่ยก็ขำกลิ้งและยังคงล้อเขาไม่หยุดจนเทเวอร์ที่เขินเนี่ยก็เลยหยิบไส้กรอกมากินและมันนั้นก็ติดคอจนหายใจไม่ออกคิดว่าเขาเนี่ยแกล้งเหมือนเดิมและพอเห็นว่ามันเนี่ยนานเกินไปเขานั้นก็รีบจอดรถเข้าไปช่วยเหลืออย่างไวแต่ที่ไหนได้หนุ่มนี่เนี่ยมันก็แกล้งเขาอีกแล้วเบนที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องหัวเสียตามเคยอยากจะหยิกมันสักที ต่อมาพวกเขานั้นก็ได้มาถึงฟาร์มแห่งหนึ่งที่ที่นี่เนี่ยมีวัวตัวใหญ่ที่สุดในโลกแต่พอจะเข้าไปคนดูแลนั้นก็บอกว่าวัวเนี่ยมันอยู่ข้างบนไม่มีทางขึ้นสำหรับคนพิการแต่เบนที่คิดว่าอุตส่าห์ถ่อกันมาถึงนี่ก็จัดการโวยวายที่พวกเขาเนี่ยแบ่งชนชั้นและทำการโทรไปร้องเรียนสิทธิเล่นใหญ่สุดๆจนเหล่าคนดูแลที่นี่เนี่ยก็ต้องมาแบกเทเวอร์ขึ้นไปชั้นบนก่อนจะตะคอกใส่เขาอย่างเสียงดังว่าแหกตาดูให้เต็มตาซะซึ่งพอทั้งสองเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปก็ต้องตะลึงกันแบบสุดขั้วเพราะว่าวัวยักษ์ที่ว่าน่ะมันไม่ใช่ตัวจริงถามมาพวกเขาเนี่ยก็ต้องยืนจ้องกันเงียบๆและพูดเป็นเสียงเดียวกันป้ากลับเถอะทำเอาคนดูแลเนี่ยก็ต้องแบกขึ้นแบกลงเหนื่อยชิบเป๋ง และเมื่อเริ่มเดินทางเทเวอร์นั้นก็บอกว่าเขาอยากแวะไปหาพ่อและขอให้เบนเนี่ยห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่เขาเด็ดขาดเพราะเขาแค่อยากรู้ว่าถ้าพ่อเจอหน้าเขาเนี่ยจะพูดว่าอะไร จากนั้นทั้งสองนั้นก็แวะมากินข้าวข้างทางซึ่งตอนนั้นเทเวอร์นั้นก็มองออกไปเห็นสาวเท่คนเดิมที่กำลังยืนโบกรถอยู่เขาที่มองไปมองมาเนี่ยก็เริ่มเห็นใจบอกเบนว่าให้เธอเนี่ยติดรถไปกับเราด้วยคนแต่เบนนั้นก็บอกให้เทเวอร์เนี่ยไปชวนเธอเองซึ่งเทเวอร์นั้นก็ลังเลอยู่นานก่อนจะรวบรวมความกล้าบังคับวีลแชร์ออกไปแต่สุดท้ายเนี่ยก็เลี้ยวกลับมาอย่างไวจนเบนที่เห็นว่าไม่ได้การเลยเดินออกไปทักทายเธอเองและชวนให้เธอเนี่ยมาร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันซึ่งเธอนั้นก็แนะนำตัวว่าเธอนั้นมีชื่อว่าดอทก่อนจะหันไปถามกับเทเวอร์ว่าตรงนั้นตรงนี้ของร่างกายเขาเนี่ยยังใช้งานได้หรือเปล่าทำให้อารมณ์ตอนนี้เนี่ยเริ่ม18บวกสุดๆและเทเวอร์ได้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนตรงเขานั้นก็หัวเราะชอบใจเหมือนจะหลงเสน่ห์เธอเข้าให้และพอเริ่มเดินทางกันต่อดอทนั้นก็เล่าว่าแม่ของเธอเสียส่วนพ่อเนี่ยก็แมวไหนเธอเลยอยากย้ายไปอยู่ที่เดนเวอร์เพื่อไปหาที่เรียนและตั้งต้นชีวิตใหม่ในตอนนั้นสัญญาณบางอย่างในรถเนี่ยมันก็ร้องเตือนเทเวอร์ที่กลัวนั้นก็เริ่มตัวสั่นแต่ก็ทำเป็นใจดีสู้เสือต่อหน้าสาวแต่ว่าเบนนั้นก็รู้ดีว่าเขาเนี่ยกำลังกลัวเลยรีบหาที่พักทันทีซึ่งพอมาถึงโรงแรมเบนนั้นก็สังเกตเห็นว่ามีรถขับตามพวกเขามาตั้งแต่ร้านอาหารแล้วและสั่งเด็กๆว่าห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดจนเช้าวันนั้นเขาที่เห็นว่ารถคันเดิมยังตามมาก็เริ่มทนไม่ไหวโทรไปด่ากับภรรยาเก่าเพราะคิดว่าเธอเนี่ยส่งคนมากดดันให้เขาเนี่ยเซ็นใบหย่าให้มันจบนั่นเอง และเมื่อเดินทางมาได้สักพักพวกเขานั้นก็เห็นสาวท้องแก่ที่รถเสียอยู่ข้างทางเบนนั้นก็เห็นใจขอเทเวอร์เนี่ยแวะไปส่งสาวท้องที่ป้ายรถเมล์แต่เทเวอร์ที่เก๊กสาวเนี่ยก็บอกให้เบนเนี่ยไปส่งเธอให้ถึงที่เลยเท่านั้นแหละรถคันนี้เนี่ยก็มีเพื่อนร่วมทางเพิ่มขึ้นมาอีกคน พอเดินทางมาได้สักพักพวกเขานั้นก็แวะพักผ่อนที่โรงแรมส่วนเทเวอร์นั้นก็ขอร้องเบนให้เขาเนี่ยแกล้งเหนื่อยอยากนอนเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ออกไปกินข้าวกับดอท2ต่อ2นั่นเองแต่ดอทที่รู้ทันเนี่ยก็ถามตรงๆว่าเขาเนี่ยอยากไปเดทกับเธอใช่ไหมซึ่งพอเห็นว่าเธอเนี่ยตรงไปตรงมาเขานั้นก็ตอบตรงๆกลับไปว่าใช่อย่างไวจนเบนนั้นก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเสริมหล่อให้เขาอย่างเป๊ะก่อนจะแกล้งบอกว่าเขาเนี่ยลืมเอายามาจากโรงแรมเก่าทำเอาเทเวอร์นั้นก็ตกใจตัวชาไปหมดพอเห็นว่าเบนเอาคืนบ้างเนี่ยเขานั้นก็ปรับโหมดแทบไม่ทัน จากนั้นเขานั้นก็ได้เอาดอกไม้ในมือเนี่ยไปให้ดอทเพื่อชวนเธอเดทอย่างเป็นทางการ ส่วนเบนนั้นก็นั่งมองทั้งคู่ เหมือนพ่อที่กำลังมองดูลูก ไม่นานสาวท้องเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเขา ซึ่งตอนนั้นลูกในท้องของเธอนั้นก็ดิ้นจนเธอนั้นก็ถามกับเขาว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะมันรู้สึกยังไง เบนที่รู้ดีเนี่ยก็ตอบอย่างจริงใจ ว่าเราเนี่ยจะรักลูกเราปานแก้วตาดวงใจ ถึงกับตายแทนเขาได้ เช้าวันต่อมา ทั้งสี่นั้นก็แวะมาหาพ่อของเทเวอร์ ที่เขานั้นเป็นเจ้าของโชว์รูมรถ ระหว่างรอเจอพ่อ เทเวอร์นั้นก็ลุ้นว่าถ้าเจอเนี่ยจะทักเขายังไง แต่พอพ่อเจอหน้าเขากลับทักว่ามีธุระอะไรแถวนี้ จนเทเวอร์นั้นก็เอาจดหมายของพ่อออกมา แต่เขาที่เห็นนั้นก็งง เพราะเขาเนี่ยไม่เคยเขียนจดหมายพวกนี้ และคงเป็นฝีมือของแม่แน่ๆ เทเวอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็เสียใจ จะรีบขอตัว แต่พ่อนั้นก็เรียกจะเอาเงินให้เขาไว้ใช้ เทเวอร์ที่รับไม่ได้เนี่ยก็ไปร้องไห้ลำพัง ส่วนเบนนั้นก็เข้าไปปลอบใจ แต่เทเวอร์ที่โกรธมากเนี่ยก็ไม่ฟัง โทษว่าเป็นเพราะเบน เขาเนี่ยถึงอยากมาที่นี่ ก่อนจะพูดลามไปถึงเรื่องลูกของเบน หาว่าที่เขาเนี่ยมารับจ้างล้างก้นคนพิการ เพราะอยากลบความผิดเรื่องลูก จนเบนที่เห็นว่ามันแรงไป เขานั้นก็สวนกลับ ไม่คิดว่าเทเวอร์เนี่ยจะพูดอย่างนี้ออกมา เพราะสำหรับลูกเขาที่ตายไป ไม่มีอะไรมาเยียวยาหรือทดแทนได้ทั้งนั้น หลังจากมีปากเสียงกัน ในรถนั้นก็เงียบสนิท แถมเทเวอร์นั้นก็จะไม่ไปต่ออยากกลับบ้านให้ได้ จนดอนนั้นก็เตือนสติ ช่างหัวพ่อที่ไม่สนใจเรา และออกไปทำสิ่งที่อยากทำก่อนตายดีกว่า ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเบนนั้นก็ขับรถมาถึงจุดหมาย นั่นก็คือเหมืองแกรนิตที่ลึกที่สุดในโลก เทเวอร์ที่ได้เห็นของจริงนั้นก็ดีใจ ที่มันเนี่ยสวยกว่าในทีวีมากๆ และในพวกเขานั้นก็จะขอลงไปดูข้างล่าง แต่เบนที่เห็นรถคันเดิมตามมาเขานั้นก็รีบเข้าไปถาม จนได้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยชายคนนี้คือพ่อของดอทที่เป็นห่วงลูกสาว ก็เลยขับตามมาดูความปลอดภัยนั่นเอง ในตอนนั้นดอทนั้นก็โทรมาหาเบนด้วยน้ำเสียงตกใจ เบนที่เป็นห่วงเทเวอร์เนี่ยก็รีบวิ่งไปดู ก่อนจะเห็นว่าสาวท้องเนี่ยกำลังจะคลอด ซึ่งเขาที่ตกใจเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง จนภาพวันเก่าเนี่ยมันก็ย้อนเข้ามา ในวันที่ลูกของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากความประมาทที่เขาเนี่ยลืมใส่เบรกมือ เทเวอร์ที่เห็นว่าเขาเนี่ยเอาแต่มือเลยเรียกเขาจนเบนนั้นก็ตั้งสติได้ รีบช่วยสาวท้องทำคลอด ไม่นานเด็กทารกเนี่ยก็ได้ลืมตาดูโลก ทุกคนตรงนั้นเนี่ยก็พากันปรบมือให้เขา ก่อนจะส่งตัวสาวท้องไปพักฟื้นที่โรงพยาบาล ส่วนเทเวอร์ที่มีความสุขเขานั้นก็แจกไส้กรอกฉลองให้กับคนอื่น ไม่นานดอทนั้นก็เห็นพ่อของเธอ ทั้งสองเนี่ยก็เข้ามาเคลียร์กัน ก่อนเธอนั้นจะเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจากนี้เนี่ยพ่อจะเดินทางไปส่งเธอเอง และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่เอาไหน แต่ยังไงเขาก็คือพ่อของเธอ ซึ่งเทเวอร์ที่เห็นว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้ไปด้วย เขานั้นก็เศร้า เธอเลยให้สัญญาว่าเธอเนี่ยจะติดต่อกับเขา ก่อนจะจุบลาเขาไป และเขานั้นก็ได้แต่มองดูเธอจากไป ส่วนเบนที่เห็นเทเวอร์นิ่งเป็นหมาหงอย เขาเนี่ยเลยไปยืมเปลสนามเจ้าหน้าที่ และให้เทเวอร์เนี่ยลงไปรัดเข็มขัด และบอกว่านี่แหละจะทำให้เขาเนี่ยยืนฉี่เหมือนกับคนอื่น เทเวอร์ที่ตื่นเต้นตกใจเนี่ยก็กว่าจะฉี่ออก จนสุดท้ายเขานั้นก็ยืนฉี่ออกมาได้สาสมใจ แถมได้วิวที่โคตรจะสวย ต่อมาแม่ได้เห็นพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย ก็รีบวิ่งมาสวมกอดลูกด้วยความดีใจ ส่วนเบนนั้นก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าให้ภรรยา แล้วเริ่มกลับมาเขียนหนังสืออีกครั้ง โดยเลือกที่จะเขียนเรื่องราวของเทเวอร์นั่นเอง ซึ่งเขานั้นก็เขียนเล่าว่าหลังจากที่เขาลาออก เทเวอร์นั้นก็ได้พี่เลี้ยงคนใหม่ ส่วนเขาเนี่ยก็ยังคงแวะไปหาอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งในวัย 21 เทเวอร์นั้นก็ได้จากไป ซึ่งพอเขาเขียนมาถึงตรงนี้ เบนที่ไม่อยากให้มันเศร้าเนี่ยเขาเลยปรับตอนท้าย ว่าเทเวอร์เนี่ยแค่แกล้งตาย เพื่อที่จะแกล้งแม่บ้านคนใหม่เท่านั้น และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นไงกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 7.3 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกระกตไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ